เป็นข้อสอบที่ออกบ่อยๆ ออกประจำประจำหรือเป็นขาประจำของ 9 วิชาสามัญที่เขาออกข้อสอบกันอยู่แล้วนะ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่กัปตันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาพบกันในเรื่องข้อสอบ 9 วิชาสามัญ EP ที่ 2 แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นข้อสอบที่ออกบ่อยๆ ออกประจำประจำหรือเป็นขาประจำของ 9 วิชาสามัญที่เขาออกข้อสอบกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเรื่องพวกที่พี่เอาคลิปมาลงเด็ดนะครับ เพราะว่าถ้าพลาดเนี่ยคือเสียดายมากเลยจริงๆนะครับ ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับที่พี่กัปตันจะมาพูดถึงนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องครึ่งชีวิตนั่นเองนะครับ ข้อสอบนะครับ 9 วิชาสามัญเคยออกเมื่อปี 61 นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ไกลเลยนะครับ ดังนั้นมันออกทุกๆปีอยู่แล้วนะครับ แต่แค่ว่าเราจะไปเจอข้อสอบในรัฐเท่านั้นเองนะครับ แต่เรื่องครึ่งชีวิตเนี่ยยังไงยังไงก็ออกนะครับ เรามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อนี้กัน เริ่มจากตอนแรกเลยครับเขาบอกว่าไอโซโทปกัมมันตรังสีนะครับคือเป็น TL นะครับ206 นะครับเขาก็ให้เลขอะตอมนะ แล้วเขาบอกว่าสลายตัวเขาให้เลขมวลมานะครับขอโทษเขาให้เลขมวลมานะครับ แล้วเขาบอกว่าสลายตัวให้กับ PB 206 นะครับ โดยมีครึ่งชีวิตนะครับเขาให้ T ครึ่งชีวิตมาว่าโอเค T ครึ่งชีวิตคือ 4.2 นาที ก็คือทุกๆ 4.2 นาทีเนี่ยสารเราเนี่ยจะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าเริ่มต้นมี TL 206 เนี่ยจำนวน5คูณ10กำลัง 22 นะครับ แล้วก็เวลาผ่านไป 21 นาที เขาถามว่า PB นะลูกดูดีๆนะเขาถามว่า PB 206 เนี่ยจะมีกี่ดูดีๆนะ สารมันคนละระวังโจทย์ข้อนี้หลอกมากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของครึ่งชีวิตเราก็เขียนสูตรเลยครับว่า n ที่เหลือจะมีค่าเท่ากับ n ของเริ่มต้นก็คือสารเริ่มต้นเนาะแล้วส่วนด้วย 2กำลัง n ส่วนด้วยครึ่งชีวิตนั่นเอง นี่คือสูตรนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะหาว่าสารที่เหลือมันเหลือเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตอนเริ่มต้นนะครับตอนเริ่มต้นของเรานะครับก็คือมี5คูณ10กำลัง 22 อะตอมเห็นปะเริ่มต้นเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บ n ที่เหลือคือสิ่งที่เรากำลังจะหาตอนหลังว่าเอ๊ะมันเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วส่วนด้วย 2กำลัง n นะครับ n ก็คือเวลาที่ผ่านไปปรากฏว่าเวลาที่ผ่านไปเนี่ยผ่านไป 21 นาทีแล้วส่วนด้วยอะไรครับครึ่งชีวิตครึ่งชีวิตคือ 4.2 นาทีเราก็คิดเลยนะครับเราก็จะแทนค่าเพื่อหา n ที่เหลือ ซึ่ง n ที่เหลือตัวนี้เป็น n ของใครครับเป็น n ของ TL นะครับเป็นแทลเลียมเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ทำการคิดเลขครับก็คือเป็น5คูณ10กำลัง 22 ส่วนด้วย 2กำลัง 21 ส่วน 4 จุดเนาะก็ดูนะครับก็จะได้คำตอบออกมานะครับว่า n ที่เหลือหรือ TL ที่เหลือเนี่ยคือ 1.5คูณ10ยกกำลัง 21 อย่าพึ่งผูผาดีใจลูกเห็นไหมมีช้อยรอบางคนผูผาดีใจแล้วอู้จะคิดได้แล้วตื่นเต้นนะตื่นเต้นใจเย็นๆลูกอ่านโจทย์ดีๆโจทย์ถามใครครับ PB นะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาบอกว่า TL เนี่ยสลายตัวแล้วให้ไปเป็น PB ดังนั้นตอนเริ่มต้นเนี่ย TL มี5คูณ10กำลัง 22 สลายตัวไปจนเหลือ 1.5 1.56คูณ10กำลัง 21 อะตอมแสดงว่าส่วนต่างระหว่างเริ่มต้นกับที่เหลือเนี่ยมันก็จะกลายเป็น PB นั่นเองดังนั้นถ้าเราต้องการหา PB เราก็แค่เอาอะตอมของเริ่มต้น5คูณ10กำลังลบ25คูณ10กำลัง22ลบด้วย 1.56 ก็คือสารที่ทีแทลเลียมเนี่ยเหลือนะฮะก็ 1.56คูณ10ยกกำลัง20แค่นี้เองนะครับเราก็จะทำการคิดเลขออกมาได้เลยก็คือก็จะกลายเป็นอะไรครับ5นะครับพี่กัปตันย้ายให้เป็น10กำลัง21เนาะเราจะได้คิดเลขง่ายก็คือเป็น50เนาะ50นะครับลบด้วย 1.5 ก็จะได้คำตอบมาเป็น 48.44 นะครับคูณด้วย10กำลัง21ป่ะเพราะนั้นคำตอบของเรานะครับก็คือเป็น 48.44 คูณ 10 ยกกำลัง 21 เนี่ยคือส่วนที่หักล้างกันออกมาแล้วมันไปเกิดเป็น PB นั่นเองนะครับเพราะนั้นคำตอบคงหาได้ไม่ยากนะครับก็คือข้อที่ 4 นั่นเองเลื่อนจุดให้ถูกต้องให้เหมาะสมเนาะไม่ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นลองกลับไปฝึกฝนทบทวนนะครับจริงๆแล้วเรื่องครึ่งชีวิตเป็นเรื่องที่ควรเก็บคะแนนนะครับนี่เพิ่งออกไปเมื่อปี 61 เองยังไงทุกๆ ปีเขาก็จะออกเรื่องครึ่งชีวิตอยู่แล้วแต่แค่ว่าเขาจะเปลี่ยนเรื่อยๆดังนั้นกลับไปฝึกฝนทบทวนตรงนี้เพิ่มเติมนะครับรับรองน้องๆทุกคนเก่งขึ้นครับสำหรับวันนี้เคมีจะไม่ยากนะน้องๆเปิดใจ